ครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ เอฟซี ซุหม่องซุบ่อนเด้อครับ กำลังมองหาอยากได้งัวไปเลี้ยงเด้อครับ เบิ่งเอานำสุภาพฟาร์มครับ พิกัดกับบ้านหนองสิม ตำบลโคกราม อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สิเปิดราคาแม่แยกลูกเด้อครับ แม่สดลูกแรก งัวก็ 2 ปีกว่า 3 ปีครับพี่น้อง แยกลูกไปเบิ่งนมใกล้ๆกันครับเด้อครับ เบิ่งเต้านมเด้อครับ โอ้ย งามครับ เม็ดสีแดงเข้ม เม็ดบักขามครับพี่น้องเด้อ เบิ่งเลยครับ มันจะถืกแดดยังใหม่เลยครับ บ่มีแป้วบ่มีด่างเลยครับ หน้าโหนกนูนหน้าหล่อครับ ได้เครื่องดำเครื่องโบด คอขาดำ รับประกันแข้งขาให้ครับ 15 มื้อครับพี่น้อง เล็บงามทั้งคู่หน้าคู่หลังเด้อครับ เบิ่งเลยครับ ความสูง 155 บวกลบครับ นี่ได้ใหญ่ได้ยาว บ่เป็นแม่บอกแม่พันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ นี่หาแม่จั่งซี้ไปไว้ครับพี่น้อง แม่คอกแม่ค่ายครับ ใครก็ซื้องัวสาวน้อยยามใดได้เบิ่งท้ายสูง 155 บวกลบนะครับ เบิ่งเลยครับ เครื่องดำเปื้อๆ หางก็ยาวเลย ข้อเข่าลงมาครับ เนี่ย ฮอดรอเล็บน้อยครับพี่น้องเด้อ เปิดราคาไว้ 17,500 ครับ ถือว่าสุดคุ้มครับพี่น้องเด้อ เบิ่งเลยครับ วนให้เบิ่งพี่น้องเด้อ ลูกเขาเจ้าบ่ให้มาเด้อครับ ลูก เบิ่งยัง ลูกแม่งามงามครับ เขาเจ้าบ่ให้มา เขาเจ้าสิเป็นแม่บอกแม่ค่ายครับ นี่เบิ่งเลยครับ ได้สดพี่น้อง นี่คักยาวคักยาวปานรถไฟเด้อพี่น้องเด้อ เครื่องดำเปื้อๆ 17,500 ครับ ด่วนๆ เลยครับเนี่ย ผมว่าน่าเลี้ยงน่าเก็บเลยแม่นี่มันสด งัวก็ 2 ปีกว่า 3 ปีเด้ครับ ได้ลูกแรกแล้วครับพี่น้อง เบิ่งเลยครับ รับประกันตำหนิเลยแม่นี่ครับ สีมันได้ครับ บ่มีจุดด่าง บ่มีหยังเลยเด้อครับ งามๆ เด้อครับพี่น้องเด้อ กดเบิ่งโลดครับ เอ้ย เอาไปไว้เด้อพี่น้องเด้อ ยาวปานรถไฟครับ 17,500 ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ นี่ ผู้ใดมักงัวใหญ่ๆ งามๆ ยาวๆ นี่ครับ งามคักเลย ขอบหูดำเต็มใบเลยนะครับ บ่แม่นสิดำแต่ขอบๆ เด้อครับ หน้าโหนกนูนดีเด้อพี่น้องเด้อ หรือเรื่องน้ำแต้มลางย้อนโอโตนครับพี่น้อง เอาด่วนๆ เลย ผมปล่อยคลิปให้เบิ่งแต่เช้าเด้อครับ ก็สิบ่ถ่ายยาวจัก 2-3 นาที เพราะมีงัวตัวเดียวครับ 17,500 ส่งให้ฟรีทั่วอีสาน นี่เบิ่งเลยครับ หาง เล็บงาม ตำพระเวทครับ ถ่ายเบิ่งมุมนี่ ให้เบิ่งทุกมุมครับพี่น้องเด้อ นั่นล่ะ สีบ่มีแป้วบ่มีด่างเด้อพี่น้องเด้อ รับประกัน ครับผม ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อครับ ที่รับชมคลิปช่องยูทูบสุภาพฟาร์มครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้นำแน่ครับ สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ต่อไปนะครับพี่น้องเด้อ ครับผม ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผมครับ ครับ ครับ